You make me feel so.
สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะฮะผมกับรายการ U21xWorldCup2022 นะครับผมเย่เย่เย่ก็กลับมาเจอกันแล้วนะฮะในตอนนี้เป็นตอนที่ 8 แล้วนะครับผมเป็น EP ที่ 8 แล้วนะครับผมซึ่งต้องบอกว่า ซีรีส์นี้นะครับเป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็สนุกเหมือนกันนะพอทำไปทำมาเนี่ยเพราะว่ามันก็มีนักเตะหลายคนใช่ไหมที่เราอาจจะแบบไม่รู้จักหรือว่าเรารู้จักแต่ชื่อเคยได้ยินแต่ชื่อแต่พอแบบจะมาถามถึงประวัติเขาลึกๆเนี่ยเราก็ไม่ทราบแล้วพอได้ไปหาข้อมูลก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็สนุกดีแล้วก็ได้รู้จักนักเตะเหล่านั้นมากขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็เช่นกันกับในตอนนี้เลยนะครับตอนที่ 8 EP ที่ 8 นี้นะครับผมเป็นคิวของทีมชาติอาร์เจนตินานะครับทัพฟ้าขาวของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งผมคิดว่านะอาร์เจนตินาเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมแน่ๆเลยนะครับที่เพื่อนๆหลายคนน่าจะแอบเอาใจช่วยอยู่ในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับผมซึ่งต้องบอกว่าอาร์เจนเนี่ยนะฮะมันก็มีนักเตะซูเปอร์สตาร์ในทีมเยอะมากนะครับเยอะมากแน่นอนไม่ว่าจะเป็นอย่างแบบลีโอเนลเมสซี่อังเคิลดิมาเรียใช่ไหมดังๆเยอะมากแต่คนที่ผมเลือกมาในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่แอบอินดี้เล็กๆก็ว่าได้เพราะว่าเขายังไม่ได้มีชื่อเสียงในระดับโลกมากนักแต่ผมคิดว่าเด็กคนนี้นะครับเด็กคนนี้แม่งเก่งและมีโอกาสเหมือนกันที่ถ้าหากว่าเขาจะย้ายตัวอีกครั้งหนึ่งเนี่ยค่าตัวอาจจะทะลุไป100ล้านก็เป็นได้นะครับนั่นก็คือกองกลางอย่างเอนโซ เฟอร์นันเดสนั่นเองนะครับผม ก็ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ต้องฝากไว้ด้วยนะฮะกับ BK8 นะครับผม BK8 นะครับก็พี่ๆคนไหนนะครับชอบการแข่งขันเดิมพันนะก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับผมที่ BK8 New นะครับผม BK8 New นะครับหรือจะสแกน QR Code ที่หน้าจอนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผม โอเคทุกคนตอนที่ 8 นี้แล้วนะครับก็เป็น เอนโซ เฟอร์นันเดส นะครับผมซึ่งจะบอกว่า เอนโซ เนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยชอบเขามาสักพักใหญ่ๆแล้วเพราะอย่างที่ได้เคยพูดไปในหลายๆคลิปก่อนหน้านี้ก็คืออย่างที่บอกว่าผมก็เป็นคนที่ชอบเล่นเกม FM อะเนาะแล้วก็เกม FM เนี่ยเสน่ห์ของมันคือการแบบไปหาพวกเด็กดาวรุ่ง wonderkid เก่งๆทั่วโลกแล้วเอามาปั้นแล้วเอามาดูว่าเด็กคนนี้มันจะเก่งไหมในเกมแล้วพอเก่งในเกมปุ๊บเราจะมาดูกันว่าของจริงเนี่ยเฮ้ยมันจะเก่งเท่าในเกมหรือเปล่าซึ่งต้องบอกว่าเอนโซ เฟอร์นันเดสเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง wonderkid ของทีมชาติอาร์เจนตินาที่แม่งโด่งดังมาสักพักแล้ว นะครับในวงการเกม FM เนี่ยเด็กคนนี้แม่งคือเป็นที่จับตามองมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผมด้วยฝีเท้าของเขาด้วยศักยภาพที่เขามีทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นต้องเรียกว่าไงต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวสามัญประจำทีมเลยก็ว่าได้ถ้าหากว่าคุณอยากเล่น FM แล้วถ้าหากว่าคุณอยากมีกองกลางดีๆสักคนหนึ่งเนี่ยเอนโซ เฟอร์นันเดสตอบโจทย์คุณได้แน่นอนนะครับผมแล้วก็ใน World Cup ครั้งนี้นะเขาก็ติดทีมชาติอาร์เจนตินามาลุยศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้ด้วยก็เลยรู้สึกว่า ก็ถือโอกาสทำความรู้จักกับเขาเลยก็แล้วกันในคลิปนี้นะครับผมเรามาเริ่มกันที่ประวัติคร่าวๆแล้วกันนะครับผมของเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับก็เอนโซนะปัจจุบันอยู่กับสโมสรเบนฟิก้านะครับอายุเพียงแค่ 21 ปีนะครับผมเอนโซ เฟอร์นันเดสเนี่ยนะฮะเป็นคนอเมริกา ใต้ตั้งแต่เกิดเลยนะครับผมจริงๆคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยนะครับผมเขาเจอกันที่แคมารูนนะครับเจอกันที่แคมารูนนะครับผมแต่ว่าคุณพ่อและคุณแม่เนี่ยเป็นคนอาร์เจนทั้งคู่นะครับเป็นคนอาร์เจนทั้งคู่แล้วก็พบรักกันใช่ไหมแล้วก็ได้แต่งงานกันจนกระทั่งมีเจ้าหนูเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับผมเป็นคนอาร์เจนตินาแต่ว่าพ่อแม่เจอที่แคมารูนก็เกิดที่แคมารูนนั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายเกิดได้แป๊บเดียวก็ย้ายกลับมาที่อาร์เจนตินานะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าช่วงวัยเด็กของเขานะครับเวลา 4-5 ขวบเนี่ยเขาก็รู้จักกับกีฬาฟุตบอล อย่างที่ทราบกันดีเพราะว่าในลีก อาร์เจนตินาเนี่ยหรือว่าในประเทศอาร์เจนตินาเนี่ยนะครับกีฬาฟุตบอลเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่เป็นที่ยอมรับแล้วก็เป็นที่หลายคนที่แบบว่ามีความฝันว่าจะไปอยู่จุดนั้นให้ได้จุดเดียวกับเมสซี่จุดเดียวกับดิเอโก้มาราโดน่าให้ได้นะครับเช่นกันกับเอนโซ เฟอร์นันเดสเขาก็มีความฝันนั้นเช่นกันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากเป็นนักฟุตบอลนะเขาอยากเป็นนักกีฬาฟุตบอลเขารู้สึกว่ามันเป็นเกียรติยศของเขานะครับผมเขาก็เนี่ยรู้จักฟุตบอลตั้งแต่เด็กแต่ว่ามันเริ่มต้นเนี่ยมันก็เริ่มเล่นแบบเล่นกับเพื่อนๆอยู่ข้างถนนไปก่อนนะครับผมจนกระทั่งต้องบอกว่าฝีเท้าของเขาเนี่ยมันไม่ธรรมดานะครับมันไม่ธรรมดาจนกระทั่งมันไปเข้าตาของแมวมองทีมริเวอร์เพลทนะครับซึ่งทีมริเวอร์เพลทเนี่ยโอ้โหทุกคนเป็นทีมใหญ่ นะครับเป็นทีมใหญ่ในลีกอาร์เจนตินาเลยเขาก็มาสนใจเฟอร์นันเดสแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้ ดูดีจังเลยดูเก่งเกินวัยเหลือเกินก็เลยจับเจ้าหนูเอนโซ เฟอร์นันเดสเข้าสู่ศูนย์ฝึก academy ของริเวอร์เพลทตั้งแต่เด็กเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในตลอดเวลาของเขากับริเวอร์เพลทเนี่ยนะครับเขาก็ค่อยๆเติบโตมาอย่างถูกต้องนะเติบโตมาแบบไม่ได้รับการ spoil จนเกินไปแล้วก็ไม่ได้รับการ underrate จนเกินไปนะครับผมเขาก็ค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆเรื่อยๆไต่ทีมขึ้นมานับชุด U10 ขวบ U11 U12 U15 U18 นะครับผมจนกระทั่งเขาอยู่ทีม U18 ปุ๊บมันถึงจุดหนึ่งที่เขาก็รู้สึกว่า อยากได้โอกาสลงเล่นในเกมชุดใหญ่มากขึ้นนะครับแต่ว่า River Plate เองก็ยังไม่สามารถตอบโจทย์หรือว่ายังไม่สามารถมอบโอกาสตรงนี้ให้ได้เพราะว่าด้วยศักยภาพด้วยอายุที่มันยังน้อยจนเกินไปเขาก็เลยตัดสินใจออกไปยืมตัวกับทีมทีมหนึ่งนะครับผมชื่อทีมว่า Defensa นะครับผมเป็นทีม Defensa ซึ่งไอทีม Defensa เนี่ยก็ต้องบอกว่าที่แห่งเนี้ยมันทำให้เขาเนี่ยสามารถสอดแทรกขึ้นมาชุดใหญ่ได้เป็นครั้งแรก นะครับได้เป็นครั้งแรกและต้องบอกว่าดีด้วยซ้ำเพราะว่าในฤดูกาลแรกหรือว่าฤดูกาลเดียวที่เขาไปยืมตัวแหละนะครับเขาลงเล่นไปถึง14เกมซึ่งในเด็กวัยเพียงแค่17ปีตอนนั้นเนี่ยนะครับลงเล่น17เกมเนี่ย ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับโอเคยิงประตูยิงไม่ได้แต่ว่ามีอยู่2แอสซิสต์ด้วยก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับผมจนกระทั่งยืมตัวเสร็จปุ๊บริเวอร์เพลทก็เห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ใช้ได้ว่ะดูมีแววก็เลยเอากลับมาใช้งานจนกระทั่งกับการกลับมารอบ2ครั้งนี้ของเขาเนี่ยเขาสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมลิเวอร์เพลทได้นะครับแล้วก็จากนั้นนะครับผมจากปี 2020 นะครับ 2021 22 2ฤดูกาลนะครับเขาเป็นตัวจริงลิเวอร์เพลทให้ไปถึง 40 นัด นะครับเป็นตัวจริงถึง 40 นัดและต้องบอกว่าฟอร์มยิงประตูแม่งโหดมากนะครับ 40 นัดยิง 10 ประตูกับนักเตะกองกลางที่มันไม่ใช่กองกลางตัวรุกด้วยอ่ะ10 ประตูจาก 40 เกมถือว่าเยอะมากนะถือว่าเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าจากผลงานตรงนี้เองทำให้เนี่ยเขาเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นใน FM ก็ถูกจับตามากขึ้นก็ที่ River Plate เนี่ยแหละนะครับผมแต่ก็ต้องบอกว่ากลับมาในชีวิตจริงเนี่ยนะครับผมก็มีหลายทีมแหละไปติดต่อไปสนใจใช่ไหมเคยมีข่าวกับแมนยูด้วยเคยมีข่าวกับทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็ทั้ง2ยักษ์ใหญ่จากสเปนอย่างบาร์ซ่ามาดริดด้วยนะครับแต่สุดท้ายก็เป็นทีมเบนฟิก้าที่ต้องบอกว่าเอาจริงเอาจังที่สุดแล้วกับเด็กคนนี้ติดต่อไปหาริเวอร์เพลทว่าเฮ้ยโห เด็กคนนี้มันดูดีจังเลยอ่ะผมอยากได้ตัว เอาไป10 ล้าน 10 ล้านยูโรเอาไหมริเวอร์เพลทก็รับข้อเสนอมาพิจารณาอยู่นะครับเขาก็รู้สึกว่า10 ล้านยูโรเนี่ยมันก็ดูสมเหตุสมผลดีเหมือนกันแต่เขาขอใส่ออปชั่นเสริมหน่อยเพิ่มอีก8ล้านแล้วกันในอนาคตถ้าหากว่า เบนฟิก้าเนี่ยขายเจ้าหนูเอนโซออกไปนะครับซึ่งเบนฟิก้าก็โอเค8ล้านกูให้ได้อยู่แล้วเพราะเบนฟิก้าเวลามันขายใครแม่งขายแพงอยู่แล้วนะครับ8ล้านก็เลยโอเคให้ไปก็เลยทำให้การย้ายตัวครั้งนี้ของเอนโซเนี่ยนะครับสนนค่าตัวอยู่ที่ประมาณ18ล้านยูโรนะครับ18ล้านยูโรก็คือเป็น10บวก8ล้านนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่า ตอนที่เขาย้ายมาเนี่ยนะครับผมมันคาบเกี่ยวกันอยู่กับระหว่างฤดูกาลของอาร์เจนตินาจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะต้องย้ายมาเลยใช่ไหมย้ายมาอยู่เบนฟิก้าเลยแต่ว่า ทางริเวอร์เพลทเนี่ยขอเบนฟิก้าบอกว่าขอยืมก่อนอีกครึ่งฤดูกาลเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทางริเวอร์เพลทกำลังอยู่ในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยในประเทศซึ่งมันก็เข้ารอบลึกแล้วอ่ะเข้ารอบรองแล้วใช่ไหมครับโอเคแม้ว่าในสุดท้ายเนี่ยมันจะไปตกรอบรองก็ตามแต่ก็อยากให้เอนโซอยู่ต่อซึ่งเบนฟิก้าเขาก็โอเคเขาก็แฟร์พอก็เลยโอเคให้ยืมไปครึ่งฤดูกาลนะครับผมก็เลยทำให้เอนโซเนี่ยย้ายมาเป็นเบนฟิก้าจริงๆเนี่ยก็คือเพิ่งช่วงเริ่มต้นฤดูกาลนี้เองนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าที่เบนฟิก้าเนี่ยโอ้โหเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับใช้เวลาปรับตัวไม่นานทุกคนปรับตัวไม่นานเลยนะครับเพียงแค่ 2-3 เดือนจากที่เขาย้ายเดินทางข้ามทะเลมาเนี่ยนะครับจากอาร์เจนตินามาโปรตุเกสเนี่ยผมก็ไม่รู้แหละว่าไกลไหมแต่ผมก็ว่าไกลนะ <laughs> นะครับผม ใช้เวลาปรับตัวไม่นานในโปรตุเกสกับเบนฟิก้านะครับผมในช่วงแรกเขาก็โอเคเป็นสำรองบ้าง ลงมาท้ายเกมบ้างอะไรบ้างนะครับผมแต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บแม่งกลายเป็นตัวจริงว่ะ แม่งกลายเป็นตัวจริงยึดตัวจริงเรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่ายิ่งสร้างชื่อไปอีกเมื่อเขาเป็นตัวจริงในฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก UCL นะครับอย่างที่เราเห็นกันอยู่แล้วว่าทีม UCL เนี่ย รายการ UCL เนี่ยนะครับมันเป็นรายการที่ใหญ่นักเตะอย่างนักเตะทรงประมาณนี้มันจะเป็นที่จับตามองอยู่แล้วถ้าหากว่าแบบมันดังขึ้นมาแล้วก็ปีนี้อย่างที่เราเห็นกันในช่วงรอบคัดเลือกที่ผ่านมาว่าเบนฟิก้าเนี่ยฟอร์มดีขนาดไหนดีไม่ดีก็ลองถามยูเว่ของพี่ฟานดูนะครับโหดมากเบนฟิก้าโหดมากแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือเอนโซ เฟอร์นันเดสนั่นแหละที่เป็นกำลังหลักของทีมในตอนนั้นนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้คือเขาก็สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงถาวรได้แล้วแหละของเบนฟิก้านะครับผมแต่ก็มันก็ต้องพักเบรกมาเตะบอลโลกก่อนแล้วเนาะนะครับผมก็เลยทำให้สถิติตอนนี้กับของเขากับเบนฟิก้านั้นก็ยังถูกหยุดไว้ที่ 13 นัดนะครับผมลงเล่นตัวจริงไปทั้งหมด 13 นัดนะครับสำรองอีก2นะครับเป็นยิงประตูได้ 1 ประตูแล้วก็อีก2แอสซิสต์นะครับผมก็ถือว่าโอเคเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับผมทีนี้สำหรับในนามทีมชาตินะครับในนามทีมชาติเนี่ยเจ้าหนูเอนโซ เฟอร์นันเดสเนี่ยนะครับผมเอาจริงๆแล้วเขาก็เคยติดทีมชาติมาแล้วทุกชุดเลยทุกคนนะครับจากชุด U15 ก็ติดแล้ว U18 ก็ติดแล้ว U21 ก็ติดแล้วจนกระทั่งทีมชุดใหญ่เนี่ยแหละที่มันยังเขายังรอโอกาสอยู่นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าด้วยผลงานของเขาที่มันดีเหลือเกินเนี่ยมันก็ไม่แปลกเลยที่ทำให้เขาถูกเรียกติดทีมชาติขึ้นมาได้ในชุดนี้นะครับผมแล้วก็ปัจจุบันนะครับเขาถูกเรียกติดทีมชาติอาร์เจนไปแล้วเนี่ยทั้งหมด3นัดนะครับผมโดยเป็นตัวจริง1นัดแล้วก็สำรอง2นัดนะครับผมโอเคแหละว่าแบบตัวเลขมันอาจจะยังดูไม่เยอะเท่าไหร่เนาะแต่ว่าด้วยอายุนะครับวัยเพียงแค่21ปีเท่านั้นนะครับ21ปี ผลงานแบบนี้ที่เขาทำได้ผมมองว่ามันดีมากแล้วเมื่อเทียบกับอายุนะแล้วก็ติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้วด้วยนะครับผมก็เลยคิดว่าในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับผมนอกจากบรรดาซุปเปอร์สตาร์ในทีมชาติอาร์เจนตินาแล้วเนี่ยเอนโซ เฟอร์นันเดสเนี่ยยังเป็นอีกหนึ่งคนที่ ผมคิดว่าทุกคนต้องจับตาดูเลยโอเคมันอาจจะยังมีกองกลางอย่างเลอันโด ปาเรเดสอยู่ใช่ไหมที่แบบเป็นตัวจริงอยู่แต่ผมคิดว่าอย่างเอนโซเนี่ยถ้าหากว่าเขาได้โอกาสและถ้าหากว่าเขาแบบได้โอกาสแล้วก็สามารถทำได้ดีเนี่ยผมว่าแม่งเก่งพอเว้ยเด็กคนนี้แม่งเก่งพอเลยนะครับผมก็เลยคิดว่าอยากจะเอาใจช่วยแล้วก็อยากที่จะรอดูฟอร์มเหมือนกันว่าในรายการใหญ่แบบฟุตบอลโลกแบบเนี้ยเอนโซ เฟอร์นันเดสจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับผมก็นี่แหละฮะเป็นตัวแทนจากทัพฟ้าขาวที่ผมเลือกมาในวันนี้นะครับผมก็คือเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับผมก็ถ้าหากว่าใครถูกใจคอนเทนต์นี้นะครับก็รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปนะก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ BK8 นะครับผม BK8 นะครับก็พี่ๆคนไหนน่าชอบการแข่งขันเดิมพันนะครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะฮะที่ BK8 New นะครับผม BK8 New นะครับหรือจะสแกน QR Code ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมโอเควันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้านะเป็นตอนที่9แล้วจะเป็นใครจากชาติไหนก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ